สวัสดีค่ะแบลทำคลิปไปเรื่อยนะคะ เดี๋ยววันนี้น่ะ หนูสองคนเนี่ยก็จะ พาพี่ๆ FC ไปเลี้ยงหมูนะคะ จะพาไปดูวิธีการเลี้ยงหมูนะคะ พอดีว่ามีป้าคนหนึ่งน่ะเขา จ้างให้เราสองคนเนี่ยเลี้ยงหมูนะ แต่เขาจะให้คนละเท่าไหร่เราก็ไม่รู้นะคะ ให้น่าจะให้เลี้ยง2 วันนะคะ เขาน่าจะไปไหนก็ไม่รู้ค่ะ แต่ว่าเขาจ้างเราเลี้ยงนะคะ เราก็ต้องดูหมูแทนเขานะ2 วัน แต่ว่าก็มาเลี้ยง3 มื้อนะ ก็มีเช้ากลางวันเย็น เราก็ต้องมาเลี้ยงหมูให้เขานะ แต่ว่าอันเนี้ยช่วงเย็นหนูก็เพิ่งมีเวลามาถ่ายคลิปลงให้พี่ๆนะคะ เพราะว่าช่วงแบบบ่ายๆถึงเที่ยงนะพวกหนูก็ ไปจับหอยให้พี่ๆดูแล้วนะคะ แต่ว่าหอยมันไม่ค่อยมีนะ มันมีแต่ตัวเล็กก็เลยกลับมาก่อน เพราะว่าน้ำมันเย็นมาก อีกอย่างน้ำเย็นมากด้วย แต่ ก่อนที่จะไปเลี้ยงหมูเนี่ยก็ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูการเลี้ยงหมูเลยค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไป เดี๋ยวหนูนะจะ ดูหมูก่อนนะคะ โอ้โห หมูก็สกปรกมากๆเลยนะคะ เมื่อเช้ามายังสะอาดแจ๋วเลยนะคะพี่ๆดูมันเล่นดิ มันเล่นเลอะเลอะหมดเลยค่ะพี่ๆอุ้ย เดี๋ยวหนูนะต้องกวาดตรงนี้ออกไปก่อนนะ
มันเกียวเราจะให้อาหารเลยมันมาลุมใหญ่
ใช่ใช่ ใช่ก่อนที่จะให้อาหารเนี่ยต้องกวาดอันนี้ออกไปก่อนนะ โหมันก็ชอบยุ่งมากๆเลยนะคะพี่ๆ น่าจะเอามีดมาด้วย เพราะว่าตัดใบตองให้กินเล่นก่อน
โอ้ <laughs> มันหิวแน่
ใช่มันน่าจะหิวแล้ว น้ำเนี่ยนะคะพี่ๆให้ไว้ มันไม่น่ากินหมดนะคะ มันน่าจะเล่นหมดนะคะ
ที่เห็นว่าหมดพอเล่น
ใช่ หมดหัวเล่นเลยนะ
โอ้ย
เออ หนักหนักมาก แต่ก็ไม่เท่าไรนะวันนี้ก็เคยทำ ต้องกวาดออกไปก่อนนะคะ ถ้าหมูยุงก็เตะได้เลยนะคะ
โอ้ย
แต่ไม่รู้นะคะว่ามันจะเตะดีหรือเปล่านะคะพี่ๆแต่เราเป็นคนเลี้ยงเราก็ต้องเตะได้นะคะ เพราะว่า มันยุ่งเราก่อนนะคะแล้วก็ นี่จะให้ก่อนเลยนะคะ
อุ๊ยมันได้ยินมันวิ่งหาพี่แบ๊วใหญ่เลย
ใช่ใช่
มาหมดเลยดูดิ
ดูมันชอบลุมอ่ะ เวลาให้อาหารมันชอบลุมนะคะ อันนี้เป็นหมูอารมณ์ดีนะคะพี่ๆ มันชอบขยับหางอ่ะ มันเป็นเพราะอะไรอะคะพี่ๆ
โอ้ ไม่ไปกินข้าวแล้ว
หนูว่านะคะพี่ๆ ถ้าเกิดหนูเนี่ยมีเงินเก็บสักก้อนหนึ่งนะ หนูก็จะ นำเงินก้อนเนี้ย ก้อนแรกในชีวิตของหนูเนี่ย หนูก็จะนำไป ทำ เล้าหมูนะคะ แล้วก็คอกไก่ หนูอยากเลี้ยงมากๆเลย แต่ว่าอันเนี้ยเป็นหมูของป้าเขานะ พวกเราก็แบบ พวกหนูเนี่ยก็ได้แค่ มาเลี้ยงหมูแทนก่อนเฉยๆนะคะ ก็แค่แบบเขาก็แค่จ้างเราไปก่อนเนาะใช่ไหมดา
ใช่อะไร ถ้ามีตังค์เดี๋ยวเราทำกัน
ใช่เดี๋ยวเราก็จะทำเอง แต่ตอนนี้เราก็ต้องเรียนแล้วก็ทำงานไปก่อนเนาะ
ใช่ นุ่มมากเหนียงมัน โอ้ย
น้ำนี่ชอบหลุด
อุ้ย โอ้ย
เปิดน้ำเบาๆก่อนนะคะพี่ ไม่งั้นเนี่ย
ดูมันมาหาน้ำ
ใช่ มันเหมือนแบบอยากกินน้ำอะเนาะ
ใช่อุ้ยดูดิ
แต่ช่วยไม่ได้
อยู่น้ำยาย
คือมันชอบอันนี้ไง ชอบทำน้ำหก
โอ้ยลุมกันกินเลย
โอ้ ลุมจริงลุมจริง
น่าจะหิวน้ำจัด
ลุมจริงอะไรจริง ให้ช่องน้ำลงไปก่อนค่ะลูก โอ้ขานี้ถ้าไม่พับขึ้นมันน่าจะกินหมดเลยนะคะพี่ โอ้ย ไปกินของเพื่อนก่อน
เอ้ย ถ้ามีอ่างให้มันเล่นน้ำนี่น่าจะดี
ใช่ ถ้ามีอ่าง
ยิ่งอากาศร้อนๆแบบเนี้ย มันจะได้เล่นน้ำ
ใช่มันหมูนี่มันชอบเล่นน้ำ ละแวกนี้ ตัวนี้ก็ตัวใหญ่นะคะพี่ๆ ตัวใหญ่สองตัว ให้น้ำเต็มเนี่ย
<laughs>
มันสูง โอเค เสร็จแล้ว
โอ้ย
ให้น้ำเสร็จแล้ว ไม่ได้เอามีดมาเลยอ่ะ จะตัดอันนี้ให้กินเลย โอ้เหลือใบเดียวแล้วประเด็น พี่ๆดูนะ ไม่ได้เอามีดมานะคะ ไม่รู้ว่าอันนี้จะตัดได้หรือเปล่า ก็ได้นิดหน่อยนะคะ ให้มันกินเล่นตอนกลางคืนนะคะ โอ้อย่าพึ่งสิ
โอ้ย
เพื่อมันกินเล่นตอนกลางคืนนะคะพี่ๆ แต่อันนี้มันน่าจะแบบอยากกินอาหารก่อน ตอนกลางคืนไม่มีอะไรกินเผื่อมันกินอะไรหมดมันก็จะกินเล่นนะคะ
โอ้โห มันไม่กินไอ้กล้วยแล้วมันจะกินเสื้อหนูเนี่ย
เดี๋ยวมันก็กินนะ มันเลี้ยงตอนเช้าทีไรไม่เห็นกล้วยอยู่ตลอดเลย
หมด
กล้วยหมดตลอด ไม่เคยอยู่นะให้มันแย่งกันกิน มันจะดูอร่อยขึ้น
โอ้ย ดู โอ้โหกินโคตรโหดอ่ะ
กินเยอะ โอ้โห นี่มันเล่นหรือมันกิน อันนี้นะคะพี่ๆ ต้อง ถ้ามันเหลือตรงนี้ก็ต้องตักออกนะคะ
<laughs> กินอยู่คนเดียวเลย
ดูมันสิ ไม่ได้ ไม่มี
ดู โอ้โห เขา
อุ้ย ทำไมมันต้องกัดขาด้วยฮะ มันชอบเล่นอะ ให้พี่ๆคอมเมนต์มานะคะ ไอ้หมูที่แบบชอบเล่นกับเราแรงๆเนี่ย เราควรเตะได้ไหมคะ คือมันไม่แฟร์เลยนะคะพี่ อ้าว โอเค
อุ้ย อุ้ย ทำไม
ได้ป่ะ ลองดิ เมื่อเทลงปุ๊บมันก็จะรีบมารุมกินนะคะ
มันเป็นอาหารเม็ด
ใช่ มันเป็นอาหารเบอร์หนึ่งอยู่นะคะ เพราะว่ามันยังเป็นอาหารของหมูที่ยัง
เด็ก
ตัวเล็กๆนะคะ แบบยังเด็กอยู่
อันนี้ไม่เด็กอะ โตอะ
ดู
ตัวใหญ่มาก
ดูมัน มันไล่กินคนเดียวเลย
ถึงว่าทำไมเหนียงออกเยอะ
ใช่
มอมแมมทุกตัวเลยเนี่ย
ใช่ มอมแมมมาก มันอยู่วันนี้นะคะพี่ๆ หนูว่านะ พวกมันน่าจะเล่นน้ำนะคะ ไม่ได้กินน้ำนะคะ ขนาดนี้น้ำก็เลอะเป็นที่เรียบร้อยนะคะ
<laughs> น่าเติมใหม่นะ
ชอบแกล้ง ชอบแกล้งหมู ดูมันดิ โอ้ย มันเล่น มันน่าจะมีความสุขนะคะ แต่โตไปก็ไม่น่ามีความสุขแล้วแหละ
<laughs> โตไปโดนกิน โอ้
<laughs> เมื่อมันรุมนะคะ เราก็ต้องขึ้นบนนี้นะคะ คืออย่าให้เราแกล้งเธอคืนนะ เธอ
โอ้ย
ก็จะไม่กล้านะ
มันกัดหมดเลย
ใช่ มันไม่สนไง คือมันไม่สนไง อย่าให้มันกระโดดได้สูง มันก็กัดหมดแหละ
ไอ้แสบ ไอ้ตัวเนี้ยโคตรแสบเลย ไอ้ลายดำเนี่ย
แสบสุด
ไล่กัดตูดพวกเรา
ฉายาไอ้ดื้อ <laughs>
ดูหนังหน้าดิ อันนี้ ดู <laughs> ตูชน
ดูหมูกินอย่างมีความสุข ดูท้องพวกมันแต่ละตัว ดูไอ้ตัวใหญ่สุดเด้มันนอนเกณฑ์นู่นน่ะ มันก็กินสบายโพด กินสบายเกินยังไม่ได้เสียบไฟให้หมูเลย เดี๋ยวหนูไปเสียบไฟให้หมูก่อนนะคะพี่ๆ นี่นะคะพี่ๆเมื่อกี้หนูก็เปิดไฟให้หมูเสร็จแล้วนะ ก็จะเข้าไปหาหมูต่อ ดูมันนอนสิทำไมมันนอนสบายขนาดนี้ หนูน่าจะจับมันไม่ไหวแล้วนะไอ้ตัวเนี้ยดูดิแรง
มาแรกๆยังไหวอยู่นะ อันนี้
น่าจะเยอะนะ ตอนป้าเขาให้หนูเลี้ยงแรกๆน่ะ ตั้งแต่แรกๆเลยนะมันมาครั้งแรกอะป้าเขาจ้างให้หนูเลี้ยงนะคะอุ้ยหนูก็ อุ้มได้นะคะ แต่ถ้ามันโตกว่านี้ถ้าหนูได้เลี้ยงนานๆอีกรอบหนึ่งอะหนูจะเลี้ยงได้อีกหรือเปล่าไม่รู้นะถ้ามันตัวใหญ่กว่านี้ ดูสิขนาดมาดูรอบล่าสุดเนี่ยมันเริ่มตัวใหญ่ขึ้นแล้วเนี่ย <laughs> ดูดูดูคิวน่ารักจัด นี่ค่ะวิธีการกิน
<laughs> นั่งกินเลยนะ
ไอเด้อ นั่งกินสบายใจเขาแหละ นอนกินยังสบายใจเลยเอาง่ายๆ <laughs> ดู
<laughs> เฮ้ย <laughs>
มันขู่เพื่อนอ่ะใบอื่นก็มีแทนที่จะกิน เมื่อเรานั่งปุ๊บมันก็จะมาลุมนะคะ
โอ้
พี่ๆน่าจะเบื่อคลิปนี้แล้วแหละ ถ้าพี่ๆเบื่อแล้วอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็หนูก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ
เอา
เมื่อกี้แถมให้นิดนึง <laughs> ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้หนูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บาย